โอเควันนี้เรามาใส่กันชนเสริมของ Outlander นะครับ เป็นกันชนเสริม ที่นี่ราคา 3,800 บาท พร้อมติดตั้งครับ ราคาถูกกว่าที่อื่น ที่อื่นอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาท ค่าติดตั้งอีกต่างหากประมาณ 1,500 ร้านนี้ของถูกโอเคราคาโอเคมากครับ นี่ครับจะเป็นกันชนเสริมตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้ช่างกำลัง ยึดตัวขา ของกันชนอยู่นะครับ จะมี2จุด นะครับ อะไรนะ
มันเป็นเซตของมันเลยเหรอ
ใช่ใช่ นี่กำลังใส่ลงครับ
ก็ตั้งอยู่เนี่ย
เข้ารูปสวยดีครับ โอ้เข้ารูปได้พอดีเลยครับ
ถอดทั้งหมดก็ได้
โอเคครับตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ รูปทรงจะเข้ากับตัวรถพอดี สวยงาม โอเคครับจบแค่นี้นะครับ